สวัสดีครับผม ก็จากตอนที่แล้วนะครับผม ก็สิย่างต่อ พอดีคลิปก่อนนั้นมันยาวเกิน ผมเลยตัดออกนะครับนะ มาพ้อคลิปใหม่ ไปย่างเบิ่งว่าสิได้บ่ครับผม ป๊าด พี่น้องครับ เปิดคลิปขึ้นมาพี่น้องครับ เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ปื๊ด เปิดคลิปแหกหมานครับพี่น้องครับ มันหมานเด้อ คลิปที่สองเฮา ป๊าด ตัวพุ้นนะ พี่น้องครับ เย้ เบิ่ง เบิ่ง โอ้โห มีซ้อนมาพร้อม โอ้โห ตุ่มๆ เลย เอา หมานอยู่ดอกพี่น้อง คลิปที่สองเฮาก็ได้ สวยงามครับ นี่ เก็บไปเก็บมาสิได้แกงใหญ่เลยพี่น้อง นี่ เอา นี่ครับ คลิปแรก ป่าแรกเลยครับพี่น้องครับ อ๋อ จุ่มที่สองครับพี่น้องครับ บัดนี้ จุ่มที่สองของคลิป ปาดโธ่ เอา สองดอกก็เอา งามคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ พุ้นนะ ตาสะออนแฮงเลย พุ้นนะ เอา หมู่ที่สามครับพี่น้องครับ มักสิออกกันเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะพี่น้อง นี่ หมู่ที่สามมีสอง ขอเบ็ดขาถิ่มไว้นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นเชื้อต่อไป เอา เนี่ย โอ้ย เก็บม่วนเลยพี่น้อง เพราะมันสิมักหักขาออกไว้จังซี่นะ ให้มันเหลือถิ่มไว้จังซี่ เพื่อเป็นเชื้อต่อไป แกงใหญ่หนึ่งนะครับ ทุกคนครับ ผมย่างผ่าน เอ้ย ย่างผ่านได้เสยอะ ตุ่มๆ เลยออกไหม ย่างบ่ทันเดียว อันนี้อยู่ครับ คลิปที่สองนี่เคิ่งทางแล้ว เอา โอ้ สุดยอดเลย ป๊าด พี่น้องก็เบิ่งดีๆ นี่ ใบไม้ปกไว้นี่ เบิ่งดีๆ เด้อ โอ้โห บิ๊กเลย ป๊าดโธ่ สุดยอดเด้อ พี่น้องครับ พุ้นนะ ต้องเก็บม่วนดีๆ เพื่อนเบิ่งดิ เบิ่งนะ พุ้นนะ ปื๊ด หนึ่ง สอง โอ้ ตอนนี้เฒ่าแล้วบ่เอา ไว้เป็นเชื้อ เอา อันนี้ก็บ่เอา เป็นเชื้อ เอาพี่น้องครับ เฒ่าหลาย มื้อนี้มันหลาย เอาเลือกเอา พี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย เอาแบบตุ้มๆ เลยพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปเสียดายมัน เอาแบบตุ้มๆ เลย เออ เถอะ เออ แกงใหญ่แหละครับ พี่น้องครับ ผมละออนซอนแฮงมื้อนี้ พุ้นน่ะ เอาแบบตุ้มๆๆ เลยครับพี่น้องครับ พุ้น หนึ่ง สอง เอ้ย สามครับพี่น้องครับ สวยงามครับ พี่น้องครับ คลิปนี้นี่ ผมก็สิขอปิดคลิปไว้อีกครับ ผมก็สิจะค่อยสิย่างต่อ พอดีคลิปมันยาวแล้วพุ้น แกงใหญ่หนึ่งแหละครับ เมื่อกี้นี่เก็บอยู่ป่านั่น นี่ น้อยๆ นี่ข้างๆ กันนี่ นี่ ย่างมาบ่ทันนี่เท่าปานใด อ่ะ พี่ขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันอีกคลิปที่ 3 นะ เพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปนะครับผม